สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งจอห์นเดียร์ 5090E ครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งก็ดู สิได้ไปเป็นเขยอุบลอยู่บ่ นะครับ 5090E ครับ จอห์นเดียร์ เอาแวะเข้ามาหาเอื้อยครับ เข้ามาหม่องทำงานเก่าครับ เบิ่งบรรยากาศเก่าๆ บ่ได้มาโดนเลยพี่น้อง บ่ได้มาเกือบเป็นปีนะครับ หลังจากที่บ่ได้เฮ็ดงานกับทางเถ้าแก่นะครับ คุณทวีนะครับ ขออนุญาตนะครับ เข้ามาเบิ่งรถนะครับ กับเถ้าแก่เพิ่นนะครับ จอห์นเดียร์ครับ โอ้ย หลายรุ่นแฮงครับ ยังคือเก่า <laughs> นะครับ อยู่นั่นน่าจะมีตั้งแต่รุ่น 28 แรงขึ้นมาเลยครับ 28 36 50 แต่ว่า 40 น่าจะขาดตลาดนะครับ รถขายดีนะครับ 5090E ครับ สี่สูบ เทอร์โบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาเบิ่งภายในครับ โอ้ สี่สูบเทอร์โบครับ เครื่องยนต์ 4,500 ซีซีนะครับ เทอร์โบ ก็สิมีทั้ง 82 ครับ แต่ว่า 76 บ่เห็นพุ้น 82 อยู่ฝั่งพุ้น 5090E ครับ เกียร์เดินหน้า เดินหน้า 9 ถอยหลัง 3 นะครับ แม่นบ่คือ <laughs> จำบ่ได้ครับ คันหน้าเป็นคานตรงครับ ระบบเปิดนะครับ ของดาน่านะครับ เวจถ่วงล้อนี่น่าจะเป็นแบบใหม่ครับ เวจทรงบ่คือเก่าเลย น่าจะเป็นแบบใหม่ครับ แบตเตอรี่ก็ของจอห์นเดียร์เองเลย ออยล์คูลเลอร์ มีครบ โอ้ ใหญ่แฮงครับ เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปหรือเปล่า เพราะว่ามันมีคันโยกสองอัน น่าจะเป็นตัวท็อปครับ เนี่ย รุ่นนี้สิมีคันโยกสองอัน จะมีแบบ SCV วาล์วนะครับ มาให้เลย นี่ อันหนึ่งจะต่อพ่วงกับใบมีด อันหนึ่งจะเอาไว้ต่อดำครับ น่าจะเป็นตัวท็อปแล้วตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเหล็กเด้อครับนี่ บ่แม่นพลาสติก บังโคลนนี่โค้งมนครับ อย่างสวยเลย พวงมาลัยปรับได้ครับ โอ้ งามๆ ครับ ยางหลังขอบ 30 18.4 30 นะครับ ยางหน้านี่เป็น 12.4 24 ครับ ผมพาเบิ่งเต็มๆ หลังคาก็เป็นหลังคา พวกสี่สูบจะเป็นหลังคาใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคือจั่งบ่ค่อยสูงปานใดหลังคานะครับ บ่ค่อยสูงคือรุ่นเก่าๆ แต่ว่าตัดลงอีกจักหน่อยสิพอดีงามเลย เครื่องยนต์ 4,500 ซีซีครับ แรงบิดผมจำบ่ได้ บ่ได้ อันนี้โดนแล้วครับ พอดีผ่านมาส่งรถครับ ส่งลูกชายอยู่นาวังครับ จอห์นเดียร์ 5050D ก็เลยส่งแล้วแล้วก็เลยแวะเข้ามาเล่นนำเอื้อยนำครับ ก่อนสิกลับอุบลนะครับ ไปเบิ่ง 5090D นำกันนะครับ สี่สูบนะครับ มาเบิ่งก็ดู สิได้ไปเป็นเขยอุบลอยู่บ่นะครับ ราคาตอนนี้สิเห็นผู้จัดการคิมหันนะครับ เพิ่นลงนะครับ รุ่น 5090E นี่ เฉพาะตัวรถ <laughs> 1,800,000 พี่น้อง โอ้ย ตะกี้ราคาว่าหั่นนี่ ราคาล่าสุดนี่อยู่ 1,580,000 นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็น 1,800,000 นะครับ เกือบ 2 ล้านพี่น้อง <laughs> เกือบ 2 ล้านเลย โอ้ ราคาบ่น่าจะได้กันพี่น้อง งบบ่ถึงอยากได้อยู่ แต่ว่าคือสิงบบ่ถึงดอก เบิ่งล่ะนะครับ มันก็ดีอยู่ดอก แต่ว่าราคามันสูงเกินนะครับ ย้านบ่ไหวนะครับ ว่าไหนเฮาต้องซื้อใบมีดเพิ่นน่าจะแถม แต่ว่าไหนเฮาจะต้องซื้อซุ้มผาน ซุ้มหลายๆ อย่างครับ ถ้าเฮา อันนี้มันก็จะสูงครับ ผ่อนไปแล้วก็ตก 2 ล้านกว่านะครับ 5090E เม็กซิโกนะครับ สี่สูบ เครื่อง Direct Injection ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ อัดอากาศด้วยเทอร์โบชาร์เจอร์ครับ เอา ระลึกความหลังความเก่าครับ โอ้ เดี๋ยวพาไปขึ้นเบิ่งเทิงๆ <coughs> มีราวจับบ่ นี่ พวงมาลัยปรับได้ครับ นี่ปรับได้ ทรงจะสูงๆ ครับ เทอะทะจักหน่อยนะครับ ทรงจะสูงๆ จักหน่อยนะครับ แนมลงมากะกว้างขวางเลย ใหญ่ 5090E ครับ สี่สูบเทอร์โบ เอา สิได้เป็นเขยอุบลบ่นะครับ เบิ่งไว้ซื่อๆ ดอกครับ แต่ว่าก็สิเดี๋ยวเก็บไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แต่ว่าราคาอยากเอาเรื่องอยู่นะครับ ราคาเอาเรื่อง คานหน้าช่วงนี้จะต่างกับรุ่น 5050D ก็คือกระบอกจะอยู่สูงกว่า สำหรับรถคานเพลาตรงนะครับ เวทถ่วงหน้ามีมานะครับ ถ้าผู้ใดว่าหนักบ่พอเสริมได้ เสริมตะเกาะได้ ขอย่างวนๆ จักหน่อยครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ใส่เวทนะครับ จริงๆ อะตัวท็อปมันจะมีเวทข้างละสองก้อน เพิ่นใส่มาให้เลย แต่ว่านี่น่าจะลงจากรถกะบ่ทันได้ใส่นะครับ ยังคือเก่าครับ ยังคือเก่า มายามใดก็คือเก่านะครับ ทางนั้นสิเป็น 5082 ครับ ราคาผมก็บ่แน่ใจ ว่าเบิ่งคลิปเซลล์กิมันเพิ่นเจาะจงแต่รุ่นนี้ <laughs> นะครับ เจาะจงแต่รถใหญ่ ว่าขายรถนอกก็เลยสิเอารถใหญ่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็น 75 ครับ สิมี 90 75 50 แล้วก็ 36 นะครับ 50 ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ 850,000 นะครับ ถ้าผมจำบ่ผิด หรือว่าอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้นำนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เบิ่งเพิ่นอัปเดตนะครับ ราคาจำบ่ได้ครับ หลายรุ่นหลาย คานหลังก็จะเป็น เพลาหลังก็จะเป็นคานเพลาตรงครับ ว่าเป็นตัวท็อปอยู่ แต่ว่าโซ่ก็คือจั่งบ่แม่นตัวท็อปนะครับ แต่ว่าแข็งเด้ โซ่แนวนี้บ่ค่อยขาด ส่วนมากสิตัวยูหรือว่าสลักขาด ส่วนมากโซ่สิบ่ค่อยขาด โซ่จะนอนแข็งดีครับ แต่ว่าผมว่ามันขันยาก โซ่แนวนี้ ถ้าซื้อของฟอร์ดมาแปลงใส่ดีกว่า ขันง่าย ขันยาก เพราะว่าบางเทื่อจังหวะที่เราขันคาบมันบ่ค่อยถืกนะครับ SCV ว่าเอามาก็ มันน่าจะเป็นตัวท็อปนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันมีสองจุดแหม ปกติถ้าตัวธรรมดาก็สิบ่มีนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ 9x3 แหละครับ ยังบ่แม่น 12 12 ก็จะราคาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ น่าสนใจครับ แต่ว่าราคาเอาเรื่องอยู่ <laughs> เอาสิลองเก็บพิจารณาเบิ่งครับ เก็บไว้ไปพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าราคาก็เอาเรื่องคือกันครับ สี่สูบ รูปทรงสวยงามครับ สูงใหญ่ครับ บังโคลนนี่โค้งมนอย่างสวยเลยนะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เข้ามาชมซื่อดอกนะครับ แวะเข้ามาที่ทำงานเก่าครับ สาขาเมืองเลยครับ หม่องเคยมาอยู่ครับ มาอยู่มากินอยู่นี่ก็ปีกว่าๆ ครับ <laughs> อยู่นี่ปีกว่าๆ ก็ลบมาก็ยังคือเก่าครับ อุปกรณ์เพิ่นย้ายไปทางพุ้นนะครับ หลาย ยังงามคือเก่าครับ ทางฝั่งทางพุ้นสิเป็น 82 นะครับ บ่มีเทอร์โบ สี่สูบ คือกันหมดทุกอย่าง แต่ว่าบ่มีเทอร์โบนะครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้อง ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดติดตามไว้นำครับ สำหรับช่องยูทูบ บิ๊ก เทรกเตอร์ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เข้ามาผู้จัดการคิมหันต์เพิ่นบ่อยู่ จักเพิ่นไปทางใด บ่พ้อกันจักเทื่อดอกครับ มายามใดก็ได้นะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ